กดเอาอีกสองพันเนี่ยมึงโอนสี่พันได้ปะ
ได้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 เดี๋ยวจะบอกกันเรื่องเงินตอนนี้เฮ็ดธุรกิจของเขาก่อน
มึงเอาแบบไหน
สวัสดี เอาแม่อาบน้ำ
แนบหน้าแบบไหนขั้นซ้ำไหนกูว่าเข้าใจเอาเสียบจังสี่ปะ
บ่บ่ปาขึ้น
เออขั้นเสียบ
เออเจ้าเรามาโลดเรามาโลด
ขั้นเบ็ดธรรมดานี่ล่ะบ่ต้อง
เออครับเบี้ยธรรมดาก็ได้
ไม่อีหยังเอาไม่อีหยังมามันสิดังมันเฮ็ดดังได้เลย้
โอ้ โอ ยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ นี่ครับให้ลูกพี่แล้วเราเบียนให้
มันถือกมันถือกแดดมันก็กรอบด้วยนะมันเป็นไฟไหม้แก่นะ
เขาสิใส่บ่จัก
ใส่บ่จะนั่นหรอกมา เอาลูกพี่อันนี้เมื่อกี้มันเริ่มเดือมนั่นได้แล้วครับขั้นหนึ่งครับเดี๋ยวละขั้นหนึ่ง อันนี้แม่ นี่ป้ายมานี่เฮ็ดเหลี่ยมๆนั่นเนี่ย
โอ้ยซักขี้ดินบ่ได้ไปซัก
อุ้ย เรามาดึงดูเราเรามาดึงมา
กูบอกว่าซื้อเอามองกัน
ครับ สำเร็จแล้วครับหนึ่งคันครับ ถ้าลีนเลี่ยน้ำเลยมันจะหอมโอ้เขา
ท่านเบ็ดแม้ว่ามันว่าดีเฮ็ดมัน กระลุดกระลาดเนาะ
สองชั่วโมงผ่านไปครับ นี่หาขั้นโอ้ยเขาเราร้อยละร้อยละบาทเจ้าบ่ได้เงินร้อยดอกเจ้า
โอ้ยขันไม่ดีๆกูเพียงสิบ่ได้มือหนึ่ง
เขาเราขายร้อยละบาทไปเลยเลย
โอ้ เอา
เอายักษ์ลูกพี่ จะหน่อยไปหาขี่ไก่เดียน เนี่ยครับวิธีการขุดขี่ไก่เดียนแบบบ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่บ่กระจก <laughs> เออเฮ็ดโลดอ่ะมันขึ้นอยู่แล้ว
ข้อยก็บ่เคยจักเทื่อเด้
มามามาเทใส่ไปเลย
น้ำคือน้อยแท้วะ
ใส่เอานี่มองนี่นี่
ขึ้นแล้วบ่
ขึ้น
ใส่ไอ้ขวยมันเด้
นี่แหละ อยู่มุมนี่นี่นี่แม่นเบิดเลย
โอ้ยเหลือง
อุ้ยลาดดีๆ ลาดดีๆลาดดีๆ ขึ้นบ่ มันขึ้นในเฮาบ่ล่ะเอามาผีเอามาผีผีครับ ผีครับ แม่นเบิดเลยเนี่ย มีมามาแล้วมาแล้วไปกับพวงมา
เส
นี่ดิ ไปกับพวงมา
โอ้ยมันตัวน้อยแท้
ตัวน้อยก็พอดีแล้วก็ซ้ำเบ็ดนี่แหละ
โอ้มันโตดู
หนึ่งตัว เสร็จละ เอา
นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
เออสอง สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ พบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้านออนเดอะเวย์ครับ ตอนนี้เขาเมืองหินเหิบแล้วครับอยู่สปปลาวครับ อิตาเวตตกดินพอดีพอดีครับเมื่อนี้มีหมายครับมีหมาย ว่าจะมาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดที่ นานาข้าวครับทุ่งหน้าเขาเนาะ ไปเมืองไม้ไว้แต่ ได้รอบเลี้ยวรอบที่แล้วเพิ่นครับ เมืองไว้ดอกป้า บ่พลาดบ่พลาดว่าสันได้กลับไปหา ไปหาซื้อคันเบ็ดก่อนครับบ่ได้ครับ มันบ่มีขายเพราะว่าเพิ่น เพิ่นบ่มีหม่องใส่เนาะอยู่แถวบ้านเฮามันบ่มีหม่องใส่หรอกครับก็เลยก็เลยจำเป็นต้องตัดไม้ไผ่มาเหลาเหลาเฮ็ดเองเลยครับ ให้ลูกพี่เราเหลาเฮ็ดให้ทั้งเหลาทั้งจมพร้อม <laughs> จะเอาหยังไว้กูเฮ็ดเมื่อยว่าน่ะ ได้มาหาหกหลังเลยครับ ก็บ่เป็นหยังครับหาหกหลังนี่ก็บ่ได้หวังหลายดอกครับหวังแค่หาหกโลแหละเอา สองครับแผนสองครับบ่ได้ปลาเสียวมันไปกี <laughs> ขายยังไงเนี่ย
โลแปดพัน
โลแปดพันปุ้ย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 
สักโล
ใช่ละลูกพี่เอาเงินข่อยมา โลละแปดพันเอาเครื่องโลได้ปะ
สี่พัน
สี่พัน
ได้
เอาได้เอาเอาเครื่องโล ว่าสิไปอันนั้นได้มือนี่
ไม่ใส่
ไปน้ำไอ้บ่
ไม่ใส่
ไอ้ว่าสิไปหาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดป่านี่ ให้เจ้าไปถือโป๊ขี่ไก่เดียนให้ไปบ่ <laughs> ว่าสิมาส่วนสาวน้ำแล้วบ่พอแล้วดอกบ่ดิเอาเจ้านี่ล่ะเจ้าก็งามอยู่
กายเสื้อให้
มันไก่บ่บัดนี้เจ้าสิคิดแบบไหนบัดนี้
โอคิดแหละให้เลยให้เลย
บ่ โอ้เลยให้บ่ถ้าสิคิดเจ้าก็เจ้าก็กัดไว้ก็ได้
โอกาสเด้อ
อุ้ยเจ้าซื้อหยังก็ เอฟ ซี ถาม รอบที่แล้วก็มาลงคลิปเจ้า
ซื้อหมิว
มิว
โดย
เจ้าเรียนปริญญาตรีแล้วเด้เนาะ
โดย
โอ้
แม่น
จักปีจบเนี่ย
อีกสองปีเรียนสี่ปี
เรียนสี่ปีสองปีจบ เออเออสองสองปีเรียนได้สองปี
เศรษฐศาสตร์ โดย
สี่ปีจบ
อีกสองปี
ค่าเทอมแพงบ่
ค่าเทอมเฮาเสังได้ได้เทรดแม่นล้านปลาย
บ่ บ่ บ่ไอไอไอว่าถามว่าค่าเทอมแพงบ่
บ่แพง <laughs> ก็แพงสำหรับ
บ่ไอ บ่ถ้าถ้าคนขับรถจังสิส่งได้บ่
ได้
<laughs> ครับครับ บรรยากาศอย่างดีเลยครับ ใกล้จะถึงที่หมายใส่เบ็ดแล้วครับ คุณอ่ะ นี่คือเดือน สุดสุดยอดครับสุดยอดครับบรรยากาศครับ แสงตะเวน ตกดินกระทบกับแม่น้ำดีครับ สุดยอดครับสุดยอดหอดไม้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับตรงนี้มันสิเป็นหน้าเขาครับ ใส่ในหน้าเขาเลย ให้ลูกพี่แล้วจอดรถดีๆก่อน โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นสิได้หรือบ่ได้ ใช่แล้วครับ โอ้นี่ไหมครับ นี่แหละใส่ไปขั้นนี้ดีกว่า โอ้ยมันคือมีบ่อเขาเจ้าเนาะบ้านนี้เขาเจ้าสิบ่ว่ามาลักป่าเขาเจ้าบ่นี่ ไปทางใดเนาะเนาะ บ่นะเพิ่นว่าบ่ห่วงนะ เดี๋ยวเลือกไม้ก่อนครับ
ผมไม่ปะ มันเซ็ตนี่
โอ้ หันกล้องผิด หึ
ก็บ่ไปใส่หมอเขาสอนมา
อุ้ยมันเข้าไปบ่ได้
ใส่แม่นข้างทาง
นี่ละใส่นี่ละใส่นี่ละมันจังเปลี่ยนดี ไปใส่หกหลายงูสิกัดเราหาโรงพยาบาลยากเลย
ใส่จั่งซี้
ใส่จังซี่ละเสื้อโลดในน้ำตรงมีป่า ในน้ำยังมีเขาเลยนี่
ไม่เห็นหอด ยังดินพอหน่อย ไปทิ้งหน่อยแล้ว
ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอเห็นแล้วตัวหนึ่งแล้วลองเอามาใส่ป้อนใส่ปากกันว่ามันสิกินบ่ขี้ ใส่ไก่เฮาลองมามันดู นี่เห็นตัวมันเหรอเห็นตัวมันเหรอครับปลาครับ ปลาเค็งหน่อยปลาหมอ แม่ละสิบห้าพัน <laughs> บ่เป็นแม่ใหญ่ เฮ้ยนี่นี่นี่มาป้อนใส่ปากมันดู
โอ้ยควันทุกปากเลย
นี่นี่นี่ นั่นนั่นน่ะตัวมันน่ะ ป้อนใส่ปากมันดู
เรียนนี้ซ้ำ
มันสิสวบบ่ สิกินบ่โอ้ยหนีซ้ำเอาหามันหนีไปตัวน้อยเขาเสียตัวละโลนึง
บักหอยเราเขียบของเจ้า
<laughs> โอ้บอกหอยคือหลายแต่เขาจะเข้าไต่อยู่ เสียบแน่นๆเด้อลูกพี่ ใส่ไปแล้วครับ เสียงหยัง บ่มีการเตรียมด้วยครับนี่ได้ก็ได้บ่ได้ก็คือบ่ได้ บ่ได้ซื้อปลามากอปากไว้เด้อบ่ได้ลงทุนปานนั้นเด้ <laughs> สิว่าอุ้ยใส่เบ็ดเอา ทำท่าเอาปลามากอปากมันไว้ว่าซั่น
เรียกกี่ก็เดียนตัวมา
ขี้ไก่เดียนเด้ขี้ไก่เดียนมันตายเบิด
นายต้องถือจับ
มันฮ้อนเนาะ ขุดมาแต่อยู่ฝั่งไทยว่าเทื่อสิมาฮอดนี่มื้อนึงกับคืนนึง
ไปบอกไปบอกเจ้าใส่อัน
พาสปอร์ตก็บ่ดีแต่หมอเพื่อเขาตรวจโอ้ยตายเลยเฮา
เอาใส่ห้องแอร์ไว้ตัว
มันมีสิ่งมีชีวิตคือกันเด้ขี้ไก่เดียน ยามันเถอะว่าต้นนี้ก็ได้ดอกต้นนี้เขาหามเราว่าอยู่ให้ปลาดุกกินดีเฮียงว่าซั่น
เสียบให้ทำ
ปลาควาหน้าไม่เห็นเขาขายเนาะ
วันยังวะ
ขอนใหม่บ่ ปาดหญ้ามันเต็มขาข่อยเลยไหม ไผล่ะสิมาเก็บให้ข่อยบาดนี่จ้างเด็กน้อยทางใดเนาะมันลกหญ้าบักหญ้าออกจากขาผาเลย เกือบมันเหี่ยมาไหม ใส่ไว้แล้วก็สิไปกินข้าวแล้วก็สิไปใส่ใส่ปูนแล้วก็สิออกมายามครับ
เราต้องใส่ไฟงานไปแต่ว่า
เอา ฮะ
เราใส่งานไป
เอาช่วยกันทำมาหากิน <laughs> ไปใส่บ่ได้ก็ค่าถ่ายกล้องอยู่นี่ เอ๊ะแต่ว่าบ่มียุงเด้ครับบ้านเพิ่นบ่มียุงเนี่ยปกติบ้านเฮานี่วูวาวูวาเลยล่ะสามารถใส่เบ็ดจังซี่
ใส่ใส่ใส่นี่บ่
ใส่หั่นล่ะใส่หั่นล่ะ ไฟเจ้าคือหุงข่อยแต่
เห็น ไปใส่อีก
มาพี่มาใส่
บ่ใส่ตัวนี้
เออไปไปไป มันมีน้ำเด้มันเปียกเด้
อืม
ให้ ให้ผู้สาวมาถือของให้ก็บ่มาเนาะเพิ่นว่าอั่น ค้าขายเครื่องอยู่ซั่น
เบิ่งว่านบ่
มาครับกินข้าวนำกันบัดนี้
ว่าเขาจงว่า
ฮะ เอาเอาถือมาถือ
นกหนู
อันนี้ยังบ่ได้ไปยามมาเลยครับนี่ได้มาก่อนแล้วได้มาจากตลาดอันนี้อีหลีครับตัวนี้ซื้อตลาดอีหลี <laughs> เอาเกี่ยวมาเอาของมากินทง ไปปิ้งปลามารอปลา มาครับกินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเลี้ยง
กิน
เอากินนั่นตัวหิวแล้วเนาะ
กินอย่างเดียว
อันนี้ก็คือเก่า น้ำไหลอยู่นะ มันพาป่าหนีบ้างบ่มันไหลหนีนะบ่ป่า พี่มาขอดุนก่อน คือเก่า ง่ายไหมครับ มันไปใส่เฮาหนีเฮาบ่พ้นดอกลูกพี่ มันบ่มีขาย่างหนีคือคนดอกเสื้อข่อยในหน้าป่านี่ เอาจนได้ละคืนนี่เอา เอา เนี่ยจังสิมันบ่มีป่ามาอ่อเลยเนาะ น้ำไหลจังสิไหม โอ้ผิดหมายอย่างครับครับ ผิดหมายอย่างครับ ตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วเกือบหกทุ่มแล้วหาหมองนอนบ่มีบานนี่โอ้ยตายแล้วลูกพี่แล้วสิจมให้แล้ว เด็กข่อยใหม่ตัวนี้ เอาสิมานอนหมองนี้ก็เต็มเบิดแล้ว โอ้ยเอาจังไดบาดนี้ ว่าสิย้ายไม้มาใส่อั่นเบ็ดอยู่น้ำดีครับว่าแล้วบ่มีหม้องจอดครับ หม้องที่จอดได้มันก็เหม็นปลา เหม็นน้ำปลา คือว่าบ่ได้ก็คือบ่ได้แหล้วเนาะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดครับ พยายามเต็มที่แล้วมันบ่ได้ไสล่ะลูกพี่เลาลงมาหรือยัง สิไปนอนไสบาดนี้ รอเลาลงมาจากมอเตอร์เวย์ก่อนเออลงลงจากเขาครับเขาพระ ไสน้อ เออมาแล้วเดี๋ยวปรึกษากันก่อนครับสิไปนอนไสเขาสิจมให้ <laughs> เอาเสร็จแล้วเนาะครับเนาะคลิปนี้ครับสิปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเราสิจมให้ มื้อนี้หมองนอนสิคือไปนอนทางทางด่วนแล้วบาดนี้ ใจว่าสิมานอนนี่นะเต็มเบิดเนี่ยคือว่ามันดึกแต่ว่าช่วงดึกๆนี่รถแล่นหลายเด้ครับ เออบ่ขาดสายเลยครับ นี่มีตลอดเลยครับ สิได้ไปนอนมอเตอร์เวย์พุ่นล่ะครับสแล้วครับเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆครับบ่ได้ครับป่าสรุปว่าบ่ได้ มาเด้อมาเด้อลูกพี่เด้อ ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเราสิจมให้ จมให้สิจมให้ผู้ผู้เหลาขั้นเบ็ดแล้วผู้เหลาขั้นเบ็ดบ่หมาน <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราสิจมให้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ